สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนัง After ในภาคที่ สอง เรื่องราวของหนุ่มสาวร้อนรักในภาคนี้จะเป็นเช่นไร ก่อนจะไปรับชมสปอยให้กำลังใจเราง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้าทุกคนกดกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยครับ วันนี้ผมก็มีของอร่อยมาแนะนำไส้กรอกเก้าแซ่บอีสาน ไม่ว่าคุณจะทำเป็นกับแกล้มกับข้าวหรือกินเล่น เลือกทอดหรือย่างไส้กรอกจะมีความนุ่มเด้งอร่อยและสีสันสวยงามน่ารับประทาน ที่สำคัญมีอย.สะอาดถูกหลักอนามัย อร่อยแท้แน่นอนต้องไส้กรอกเก้าแซ่บอีสาน บอกว่ามาจาก BT2 Movie มีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจสั่งซื้อคลิกที่ลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ในตอนท้ายของภาคที่หนึ่งพระเอกและนางเอกได้มานั่งที่สะพานริมทะเลสาบ แต่ทว่านางเอกก็ค่อยๆจางหายไป แล้วพระเอกก็ได้สะดุ้งตื่น คือเรื่องทั้งหมดในตอนที่ทั้งคู่อยู่ริมทะเลสาบเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความฝันของพระเอกนะครับ ขณะที่พระเอกกำลังชิงช่อง ก็ได้มีชายไร้บ้านคนหนึ่งเข้ามาหาพระเอก แต่ชายไร้บ้านเนี่ยก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะ เขาก็ถูกพระเอกไล่ในทันที ทางด้านของนางเอกก็ได้เข้ามาฝึกงานในบริษัทของแวนเป็นวันแรก ดูเหมือนเธอเนี่ยจะรีบออกมากๆ ลิฟต์เนี่ยได้ปิดต่อหน้านางเอก แล้วเธอก็ได้พูดถ้อยคำหยาบคายออกมา ทันใดนั้นลิฟต์ก็ได้เปิดออก ซึ่งชายคนในลิฟต์เนี่ยก็มีชื่อว่าเทเวอร์นะครับ แล้วมันก็บังเอิญที่ทั้งคู่ได้ทำงานอยู่ที่เดียวกัน จากนั้นผู้ช่วยที่มีชื่อว่าคิมเบอร์รี่ก็ได้พานางเอกมาที่โต๊ะทำงาน ซึ่งงานเนี่ยก็กองอยู่เต็มโต๊ะเลยนะ คิมเบอร์รี่ได้บอกว่าเด็กฝึกงานน่ะมักถูกแวนไล่ออกตั้งแต่วันแรก ทางด้านของนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้คิดมาก เธอรีบเคลียร์งานที่กองไว้บนโต๊ะจนดึก แล้วก็ได้เผลอหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นแวนก็ต้องแปลกใจที่นางเอกเคลียร์งานจนเสร็จ ไม่นานนางเอกก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้น พร้อมกับน้ำจิ้มที่หยดย้อย เธอตกใจมากที่แวนมานั่งอยู่ตรงหน้า แล้วก็คิดว่าจะต้องถูกไล่ออกแน่ๆ แต่แวนดันกลับบอกให้เธอเนี่ยเตรียมตัวเพื่อเดินทาง พอนางเอกได้ขึ้นรถ เทเวอร์เนี่ยก็ได้แซวประมาณว่านางเอกไม่ยอมอาบน้ำแถมยังใส่ชุดของเมื่อวานนี้อีกต่างหาก แล้วแวนก็ได้บอกกับนางเอกว่าพวกเรากำลังจะไปเจรจากับชาวจีนเพื่อให้เขาเข้ามาลงทุนในบริษัท พอมาถึงแวนขอให้คิมเบอร์รี่พานางเอกไปหาซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ ในขณะที่กำลังเสริมสวยคิมเบอร์รี่ก็ได้เปิดเผยว่าเธอกำลังคบหากับแวน และแวนก็มีลูกชายอยู่หนึ่งคน แล้วนางเอกก็ต้องแปลกใจที่แวนเนี่ยยังติดต่อกับพระเอกอยู่ ต่อมาก่อนที่จะไปงานปาร์ตี้เทเวอร์ก็ต้องตกตะลึงในความสวยของนางเอกอีกครั้ง และพอมาถึงนางเอกก็ได้ถามเทเวอร์ว่าพวกเรามาที่นี่กันทำไม เทเวอร์ได้ชี้ไปที่ชายหนุ่มชาวจีนที่มีชื่อว่าจาง เขาคือนักธุรกิจและถ้าจางเนี่ยพอใจในข้อตกลง เขาก็จะเซ็นสัญญาลงทุนในทันที แล้วจางก็ได้ชวนทั้งคู่เนี่ยดื่ม ไม่นานนางเอกก็ได้ที่เธอออกมาเต้นแล้วก็พบกับชายคนหนึ่ง นางเอกได้เห็นเขาเป็นพระเอกจึงเผลอจูบไป แต่พอเธอได้สติก็ได้ถอนตัวออกมาในทันที แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่พระเอก โจรได้โทรมาชวนพระเอกให้มางานปาร์ตี้ของเพื่อนๆ สักพักมอลลี่ก็ได้โผล่มาเธอหยอกล้อพระเอก แต่พระเอกเนี่ยก็ได้เกลียดเธอไปเสียแล้ว มอลลี่พยายามยั่วยวน แต่พระเอกเนี่ยก็ได้ปฏิเสธแถมผลักมอลลี่เนี่ยล้มเลยนะครับ ขณะที่พระเอกกำลังจะกลับบ้าน นางเอกก็ได้โทรเข้ามาพอดี เธอได้พูดถึงเรื่องต่างๆที่ทำให้พระเอกเนี่ยหึง ซึ่งมันนะก็ได้ผล พระเอกรีบออกตามหานางเอก ทางด้านเทเวอร์ก็ได้บอกกับนางเอกว่าเขาจะกลับบ้านแล้ว แต่นางเอกเนี่ยก็ดันไปชวนเปิดห้อง ทั้งสองได้คุยกันได้สักพัก นางเอกเนี่ยก็ได้บังเอิญทำไวน์หกใส่เสื้อผ้าของเทเวอร์ นางเอกรับผิดชอบด้วยการซักเสื้อผ้าให้กับเทเวอร์ จังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้โผล่มาแล้วได้เห็นเทเวอร์เนี่ยอยู่กับนางเอก ซึ่งเขาเนี่ยก็โมโหมาก เทเวอร์ได้ไหวตัวหนีจากบาทาของพระเอกไปได้ทัน นางเอกมีทางเลือกให้พระเอกสองทาง คือหนึ่งจะเลือกกลับบ้าน หรือสองจะอยู่มีความสุขกับเธอ ซึ่งแน่นอนล่ะครับ พระเอกจะต้องเลือกมีความสุขกับนางเอกอย่างแน่นอน เช้าวันต่อมานางเอกก็ได้สะดุ้งตื่นพร้อมกับเสียงโทรศัพท์ คิมเบอร์รี่บอกให้รีบเตรียมตัวเพื่อจะกลับ พระเอกได้ชวนให้นางเอกเนี่ยอยู่ต่อ แต่ทว่านางเอกเนี่ยก็ไม่อยากจะอยู่กับพระเอกและได้พูดไปว่าเรื่องเมื่อคืนเธอทำไปโดยไม่รู้ตัว พร้อมกับหลุดพูดขึ้นไปว่าเธอได้จูบผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งก็แน่นอนล่ะครับ พระเอกก็ไม่พอใจ และได้พูดยั่วยวนนางเอกกลับไป ว่าก่อนที่เขาจะมาหานางเอกก็ได้ไปมีความสุขกับมอลลี่ ทางด้านนางเอกเนี่ยก็โมโหใส่พระเอกใหญ่เลยนะ หลังจากนั้นพระเอกก็รู้สึกผิด เขามาขอคำปรึกษาจากแลนดอน แต่แลนดอนเนี่ยก็ไม่อยากจะคุยกับพระเอกนะครับ พระเอกได้บอกกับแลนดอนว่าเขาโกหกนางเอกเรื่องที่ไปมีความสุขกับมอลลี่ และก่อนที่พระเอกจะไปลอนดอน แลนดอนเนี่ยก็ได้ถามว่าพระเอกรักนางเอกจริงๆหรือเปล่า พระเอกได้ตอบไปว่ารัก และเขาเนี่ยก็ไม่น่าทำมันพังเลย ต่อมาแลนดอนได้ส่งข้อความมาหานางเอกว่าพระเอกได้โกหกนางเอกเรื่องของมอลลี่ และยังบอกว่ารักนางเอก นางเอกได้เปิดดูรูปคู่อยู่สักพักก่อนที่เทเวอร์เนี่ยจะบอกว่าเขาได้หารถราคาถูกให้กับนางเอกได้แล้ว ซึ่งเธอเนี่ยก็ดีใจมากจนเผลอไปจูบเทเวอร์เลยนะ และนั่นนะก็ทำให้เทเวอร์เนี่ยเหวอไปเลยนะครับ ต่อมาแลนดอนได้มาพบกับนางเอก เขาได้บอกว่าพระเอกกำลังจะย้ายไปอยู่ที่ลอนดอน นางเอกจึงย้อนกลับมาที่ห้องที่ทั้งคู่เคยอยู่ด้วยกัน นางเอกนึกถึงความทรงจำเก่าๆ และเธอก็บังเอิญเห็นของขวัญวันเกิดที่พระเอกเตรียมไว้ให้ พอนางเอกได้เห็นก็ได้ร้องไห้ออกมา เธอได้เก็บกวาดห้องให้เขาจนสะอาด ขณะนั้นเองพระเอกก็ได้โผล่มาพร้อมกับเสียงหญิงสาว นางเอกทนไม่ได้จึงออกมา แล้วเธอก็ได้พบกับแม่ของพระเอก นางเอกจึงเล่นไปตามน้ำ คือแม่น่ะคิดว่าพระเอกและนางเอกเนี่ยยังคบกันอยู่นะครับ แถมนางเอกเนี่ยก็ได้บอกพระเอกไปว่าเธอจะเล่นตามน้ำ ต่อมาแม่ได้ขอให้นางเอกเนี่ยจัดงานวันเกิดอยู่ที่นี่ ตกดึกแม่ก็ได้บอกกับนางเอกว่าช่วงเวลาหนึ่งแม่กับพระเอกเนี่ยเคยอาศัยอยู่กับแวนประมาณ สองถึงสาม ปี และในคืนนั้นเองพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ได้นอนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกได้มาหาแม่ตัวเองถึงที่บ้าน เธอบังเอิญพบกับโนอา จังหวะนั้นเองแม่ก็ได้โทรเข้ามาในโทรศัพท์ของโนอา ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ไม่พอใจที่แม่ไม่บอกเรื่องที่พ่อมาหาเธอ แต่แม่ดันนำเรื่องเนี่ยไปบอกโนอาซะแทน นางเอกกลับมาหาพระเอกอีกครั้ง คืนนั้นพระเอกได้ฝันร้าย เขาในวัยแปดขวบได้เห็นแม่กำลังถูกทำร้าย แล้วพระเอกก็ได้สะดุ้งตื่นพร้อมกับมีนางเอกอยู่ข้างๆ เช้าวันรุ่งขึ้นเล่าให้แม่ฟังว่าเมื่อคืนพระเอกได้ฝันร้าย แม่ได้บอกไปว่าตอนที่พระเอกอายุแค่แปดขวบเขาก็เริ่มฝันร้าย แม่ได้พาพระเอกไปหาหมอและบำบัด แต่สุดท้ายน่ะมันก็ไม่ดีขึ้น จากนั้นพระเอกก็เริ่มบำบัดด้วยแอลกอฮอล์ แต่ทำยังไงเนี่ยมันก็ไม่หาย จู่ๆฝันร้ายเนี่ยก็ได้หายไป ตั้งแต่พระเอกเนี่ยได้คบกับนางเอก นางเอกที่ได้ยินถึงกับยิ้มออกมาเลยนะครับ แม่ได้ถามนางเอกกลับไปคืน ว่าทำไมเธอเนี่ยถึงเกลียดพระเอกขนาดนั้น นางเอกเนี่ยจึงตอบไปว่าเขาโกหกเธอ จังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้ตื่นขึ้นมาพอดี พระเอกได้มอบของขวัญให้นางเอก โดยวันเนี้ยเขาจะตามใจนางเอกทุกอย่าง นางเอกพาพระเอกไปฝึกโยคะ แต่ทว่าพระเอกเนี่ยดันไม่สนใจการเล่นเลยนะ เขาสนใจแต่นางเอก พวกเขาได้หยอกล้อกันพร้อมกับจะมีความสุข แต่จู่ๆคิมเบอร์รี่เนี่ยก็ได้โทรมาขัดจังหวะ ซึ่งเธอก็ได้ขอให้นางเอกมาดูลูกของแวนนะสัก สองสาม ชั่วโมง ตกค่ำๆพระเอกได้มอบของขวัญวันคริสต์มาสให้กับนางเอก ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ชอบสิ่งนี้เอามากๆเลยนะ นางเอกจึงถามกลับไปว่าเขาต้องการอะไรเป็นของขวัญในวันคริสต์มาส พระเอกตอบขอเพียงโอกาสได้คบกับนางเอกอีกครั้ง นางเอกจ้องหน้าพระเอกพร้อมกับพูดไปว่า พระเอกสามารถทำตัวดีๆแบบนี้ทุกวันได้หรือเปล่า พระเอกตอบไปว่าไม่ แต่เขาจะพยายามทำมันให้ดีที่สุด และแล้วพวกเขาก็ได้ร่วมรักกันอย่างมีความสุข เช้าวันต่อมาพวกเขาได้มางานปาร์ตี้ที่บ้านของพ่อพระเอก ทุกคนทักทายกันตามปกติ แต่ทว่าสายตาของพระเอกที่มองพ่อ เหมือนว่าเขาจะไม่พอใจพ่อสักเท่าไหร่ พระเอกได้แยกตัวออกมา เขาบังเอิญเห็นรูปพ่อเนี่ยไปเที่ยวมีความสุขกับแม่ของแลนดอน พระเอกก็รู้สึกน้อยใจจึงหยิบไวน์ไปดื่ม สักพักพระเอกก็ได้กลับมาหานางเอก พ่อได้พูดถึงการไปเที่ยวกับแม่ของแลนดอน ซึ่งมันเนี่ยก็หรูหราเอามากๆ ทางด้านพระเอกที่ได้ยินเขาเนี่ยก็ได้ขำออกมา พร้อมกับต่อว่าพ่อต่อหน้าคนอื่น พระเอกเนี่ยก็ไม่พอใจที่พ่อไปมีความสุขกับคนอื่น โดยลืมเรื่องราวที่เคยทำไว้กับแม่ของเขา พ่อพยายามอธิบายให้พระเอกเข้าใจ แต่เขาเนี่ยก็ได้ใจร้อนนวดไปที่หน้าของพ่อในทันที แล้วจากเหตุการณ์นี้แม่ก็ไม่พอใจมาก ซึ่งแม่ก็เตรียมตัวกลับลอนดอน ก่อนที่แม่จะไป แม่ก็ได้เตือนพระเอกไปว่า ความเครียดแค้นแบบเนี้ยมันจะทำร้ายพระเอก พร้อมกับดึงนางเอกลงไปด้วย พอกลับมาถึงห้องนางเอกก็ได้ขอตัวออกไปข้างนอก พระเอกก็ได้ทำลายข้าวของพร้อมกับกลับไปดื่ม ไม่นานเขาก็ได้เผลอหลับไปจนเช้าอีกวัน นางเอกก็ออกไปทำงาน เธอได้พบกับเทเวอร์ เทเวอร์ได้ชวนนางเอกไปกินมื้อกลางวัน นางเอกได้เล่าเรื่องราวต่างๆของพระเอกให้กับเทเวอร์ได้รับรู้ เทเวอร์จึงถามกลับไปว่านางเอกรักพระเอกจริงหรือเปล่า นางเอกก็ได้ตอบกลับไปว่ารัก ซึ่งคำตอบของนางเอกเนี่ยก็ทำเอาเทเวอร์เนี่ยหน้าจืดไปเลยนะ แล้วนางเอกเนี่ยก็ได้บอกไปอีกว่าคราวหน้าเธอจะเลี้ยงอาหารกลางวันเอง ทางเทเวอร์เนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าคงไม่มีครั้งหน้าแล้วล่ะ เพราะอีกไม่นานเขาจะต้องย้ายไปทำงานที่ซีแอตเทิล แต่ก่อนที่จะไปเทเวอร์ก็ได้พูดเหน็บไปว่าเรื่องราวระหว่างนางเอกและพระเอกเนี่ยจะจบไม่สวย ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้สนใจคำพูดของเทเวอร์นะครับ ทางด้านของพระเอกก็ได้โทรไปปรับความเข้าใจกับพ่อ ซึ่งพ่อเนี่ยก็ให้อภัยเขาด้วยนะครับ ไม่นานนางเอกก็ได้กลับมา และในคืนนั้นทั้งคู่ก็จะไปงานปาร์ตี้ปีใหม่ ขณะที่นางเอกกำลังแต่งตัว แวนก็ได้โทรมาบอกว่าบริษัทที่อยู่ในซีแอตเทิลเนี่ยต้องการคนเก่งๆมาทำงาน และแวนเนี่ยก็ต้องการคนอย่างนางเอก โดยที่บริษัทเนี่ยจะออกค่าเทอมและค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับนางเอก ซึ่งเธอเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนะ แต่ก็ตอบกลับไปว่าขอกลับไปคิดดูก่อน ต่อมาทั้งคู่ได้เดินทางมางานปาร์ตี้ นางเอกเลือกที่จะเล่นเกมโยนปิงปอง และถ้าใครแพ้ในเกมนี้จะต้องดื่ม ขณะที่นางเอกกำลังเพลิดเพลินกับการเล่นเกม พระเอกก็บังเอิญเห็นแฟนเก่า แล้วเขาเนี่ยก็เดินไปคุยอะไรบางอย่าง ไม่นานทั้งคู่ก็ได้ชวนกันกลับ แต่มอลลี่เนี่ยก็ได้ยั่วโมโหนางเอก นางเอกตัดสินใจจะอยู่ต่อ แล้วคราวนี้นางเอกก็ได้ท้าเล่นเกมจริงหรือกล้ากับมอลลี่ ทั้งคู่ได้โต้กันไปมาจนพวกเธอเนี่ยได้หวดกัน พระเอกจึงแบกนางเอกขึ้นไปบนห้อง และดูเหมือนว่าสิ่งที่นางเอกทำไปเนี่ยคือการระบายความโกรธที่มีต่อมอลลี่นะครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มีความสุขกันอีกครั้ง ต่อมานางเอกได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ จู่ๆเทเวอร์เนี่ยก็ได้ส่งข้อความมาให้นางเอก ซึ่งข้อความเนี่ยก็จะประมาณว่าปีหน้าเจอกันที่ซีแอตเทิล พระเอกที่เห็นเขาก็รีบเดินออกไปจากห้องในทันที ทางด้านนางเอกที่ตามมาก็ได้เห็นพระเอกเนี่ยกำลังคุยกับแฟนเก่า แล้วนางเอกเนี่ยก็ปี๊ดแตก เธอเดินไปจูบกับชายคนหนึ่ง ซึ่งพระเอกเนี่ยก็โมโหมากๆ พระเอกได้อธิบายไปว่าเขาไปจบทุกอย่างกับแฟนเก่า และที่ทำไปทั้งหมดน่ะก็เพื่อจะคบกับนางเอก แต่นางเอกก็ไม่เชื่อใจพระเอก แล้วคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้ต่างคนต่างไป เช้าวันต่อมานางเอกตื่นมาก็ไม่พบกับพระเอก ส่วนพระเอกเองโทรศัพท์เนี่ยดันแบตหมด เขาได้ขอให้หญิงสาวขับรถไปส่ง ขณะที่อยู่บนรถพระเอกก็ได้ชาร์จแบตไปด้วย แล้วก็ได้เห็นข้อความของนางเอกที่แจ้งเตือนมา พระเอกรีบโทรหานางเอกในทันที แต่ทว่าโทรศัพท์ของนางเอกเนี่ยดันอยู่คนละฝั่งกับเธอ นางเอกพยายามหยิบมัน แต่ไฟจราจรเนี่ยดันเขียวซะก่อน แล้วเธอก็ได้ขับรถออกมาโดยที่ไม่ได้ระวัง จนโดนรถที่สวนทางมาชนเข้าอย่างจัง พระเอกที่เห็นเหตุการณ์ก็ได้รีบเข้าไปหานางเอกแต่มันก็ไม่ทันแล้วนะครับ พระเอกได้โทรหานางเอกด้วยความกระวนกระวายแต่ก็เป็นเทเวอร์นะครับที่เป็นคนรับสายเทเวอร์เนี่ยก็ได้พูดไปว่าปล่อยนางเอกไปซะให้โอกาสเธอได้พบกับความสุขนางเอกจะไม่มีวันมีความสุขถ้าได้อยู่กับพระเอกพอพระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้เดินทางกลับลอนดอนเลยนะครับ ทางด้านนางเอกที่กลับมาถึงห้องเธอได้พบกับจดหมายที่พระเอกเขียนทิ้งไว้ในจดหมายก็จะประมาณว่ายิ่งพวกเราน่ะมีความสุขกันมากเท่าไหร่ความทุกข์เนี่ยก็จะตามมาเช่นเดียวกันเขารักเธอมากและมันก็คือเหตุผลที่เขาเนี่ยจะต้องอยู่ไกลๆจากเธอให้ได้มากที่สุดแล้วพระเอกในตอนเนี้ยก็ได้ขว้างโทรศัพท์ทิ้งซึ่งมันน่ะก็ทำให้นางเอกโทรหาไม่ได้คืนนั้นพอไม่มีนางเอกพระเอกเนี่ยก็ได้กลับมาฝันร้ายอีกครั้งเช้าวันรุ่งขึ้นแม่ก็ได้บอกกับพระเอกว่าบริษัทของแวนเนี่ยกำลังจะจัดงานปาร์ตี้แล้วตัวของเขาเองเนี่ยควรจะไปหานางเอก ทางด้านในงานปาร์ตี้แวนได้ขอคิมเบอร์รี่แต่งงานส่วนเทเวอร์ก็ได้สารภาพกับนางเอกไปว่าวันนั้นเขาเป็นคนรับสายพระเอกและบอกให้พระเอกเนี่ยอย่ามายุ่งกับนางเอกอีกเทเวอร์ก็มีอาการแปลกๆเหมือนจะสารภาพรักกับนางเอกนะครับแต่เขาเนี่ยก็ได้ขอตัวไปก่อนทันใดนั้นเองนางเอกก็บังเอิญหันไปเห็นพระเอกพอดีแล้วเธอก็รีบเดินจากพระเอกไปพระเอกที่วิ่งตามมาเขาก็คิดว่านางเอกเนี่ยหนีไปซะแล้วแต่ทว่านางเอกเนี่ยก็ไม่ได้หนีไปไหนแล้วเธอก็ได้ถามกับพระเอกไปว่าเขาจะไม่มีวันเลิกยุ่งกับเธอเลยใช่ไหมพระเอกก็ได้ตอบกลับไปว่าเขาพยายามทำมันแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ขึ้นรถไปด้วยกันทางด้านเทเวอร์ก็มัวแต่ลีลาจนนางเอกเนี่ยหนีหายไปแล้วนะครับคืนนั้นทั้งคู่ได้พบกับชายไร้บ้านซึ่งก็คือคนที่เคยมาทักพระเอกในตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับแล้วพระเอกก็ต้องตกใจอย่างหนักที่นางเอกเรียกชายไร้บ้านว่าพ่อแล้วหนังในภาคที่สองก็ได้จบแต่เพียงเท่านี้แล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ